ช่วยซื้อหน่อยเร็วมาอีกแล้ว
วันนี้แม่ค้าเหลือเต็มเลย
โอ้โห มีใครโทรมายัง
ยังไม่มีใครโทรมาเลย
เอาอีกแล้ว โอ้โห
สักห้ากล่องก็ยังดี
ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นกันเลยนะ บอกให้ลองชิมไม่ลองชิมนะโอ้โห
ไม่ยอมกินมีใครกินของเราเลย
ทำไมอย่างนี้อ่ะเจ๊
อ่า
ต้องเปลี่ยนเป็นฮาร์เลย์แล้วมั้งจักรยานนี่ยังใส่ไม่มีคนชิม
ว่า ไม่ไม่ไม่ต้องเออขี่ฮาเล่
เอาไหม ขี่ฮาร์เลย์ขายปอเปี๊ยะสด เออ ถึงจะมีคนซื้อนะ
ฮาเล่ฮาเล่อ่ะ
ไปไป ลุย
อ่ะลุยลุย
ดิชิ
เอากี่กล่องดี
อย่าไปงับขาเจ๊เขานะ
สงสารหน่อย
สองเอาจัดไปสองนะเพื่อนนะ โทรมาหน่อยอุดหนุนเจ๊เขาหน่อยนะ
เออเร็ว
ประเทศไทยนะ
เนี่ยอยู่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่หน้าร้านเนี่ย
เออ เออ
ออกเลยมาเลย
ผมจะไปซื้อ
ช่วยแม่ค้าหน่อย
อาหารแมวนะ เอาโดนเจ๊มาดักอีกแล้วนี่ เบอร์เบอร์โทรตามนี้เลยนี่ศูนย์
อ่า จ้าตามนี้เลยค่ะ
แปดห้าศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าแปดศูนย์ อ่า
ช่วยแม่ค้าหน่อยเร็ว
เจ๊อะไรเจ๊กุยนะ
จ้า
อุดหนุนเจ๊กุยหน่อยนะ ปั่นจะไม่มีแรงปั่นอยู่แล้ว โอ้โหน่องบวมน้องน่ะ
จ้าจะไม่มีแรงอยู่แล้วนะเนี่ย
อ๋อ เทศชาติ กล่องละห้าสิบบาทเพื่อนๆ อุดหนุนแกหน่อย ไปออกโรงทานที่ไหนโทรมาสั่งเลย
ได้เลย
ยี่สิบสามสิบกล่องจัดไปเดี๋ยวเจ๊กุยคิดราคาพิเศษนะ
ได้เลยจัดไป คิดพิเศ
ช่วยๆกัน
ษ
นะแกจะได้มีตังค์ไปซื้อฮาร์เลย์มาทำพ่วงข้าง sidecar แล้วก็ขี่ขายสักทีโธ่ แค่นี้แค่นี้
กล่องพอปะ
ออกพอแล้วโธ่
สองกล่องพอไหม
เจ๊เนี่ยโอ้โห จะให้เอากี่กล่องเลยเนี่ย
อ่ะสองกล่องพอไหม อุดหนุนนี่เลย
กล่องยังไม่ทันออกจากบ้านเลยนี่
เป็นสิบกล่องเลยวันนี้
เดี๋ยวลง YouTube ให้เอา เจ๊
ดูดิ
รับรอง วันนี้มาเป็น
เต็มเต็มคาราเมลเลย
หลายสิบกล่อง เต็มคาราเมลเลยใช่ไหม
ใช่วันนี้เต็มคาราเมลเลย
โอ้โหนี่
อ่า
ฝากด้วยนะฝากด้วยเดินเพื่อนๆนะ
ฝาก ด้วยนะ
โอ้โห
ใหม่ด้วยนะเพื่อน